ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย ธนาคารออมสิน เงินฝากคุ้มครองชีวิตแบบออมสินเพิ่มพูน 10/1 ผลตอบแทนสูง ลดหย่อนภาษีได้ โทร 1115
ครับและช่วงนี้นะครับสนับสนุนรายการโดยธนาคารออมสิน100 ปีธนาคารออมสินร้อยใจรับใช้ประชาชนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะ สอบถามเรื่องห้องหน่อยครับผม
ค่ะ
ครับ มีห้อง
มี
อะไรบ้างครับ
Superior กับ Deluxe ค่ะ
Superior Deluxe อ่าฮะ
ค่ะ
แล้ว งั้นผมขอไปดูห้องหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เชิญค่ะ ตามพนักงานมาเลยนะคะ
ครับ ไปกัน
เดินทางมาทั้งวันเห็นทีเราต้องหาที่พักบ้างอะไรบ้างแล้วล่ะค่ะ เราเลือกที่จะมาพักที่โรงแรมทิวาน่าซิตี้รีสอร์ทซึ่งอยู่ระหว่างสะพานนวรัตน์กับสะพานเหล็ก แค่ก้าวเท้าเข้ามาก็สัมผัสถึงความโอ่อ่าโปร่งโล่งสบายกับห้องพักที่รายรอบสระว่ายน้ำบรรยากาศที่เงียบสงบ สมเป็นที่พักท่ามกลางเมืองแห่งวัฒนธรรมเลยทีเดียวค่ะ
ก็การสไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแบบบูติกนะฮะ แล้วก็ยังมีแอบมีกลิ่นอายแบบ ชาวเขาของวัฒนธรรมท้องถิ่นอยู่นะฮะ ห้องก็จะเน้นสีโทนสีขาว เรียบเรียบ เรียบง่ายแต่ มีความสมบูรณ์แบบในตัวนะฮะ สไตล์ห้องนี้ก็จะมีสีสันหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะฮะ มีกระจกสี น่ารักดี อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบวินเทจหน่อยแบบว่า เป็นผู้ดีอังกฤษ มีเตียง โคมไฟเก๋มาก นี่ โต๊ะเครื่องแป้งเขายังเก๋เลยนะฮะ ก็ทำเป็นสไตล์แบบวินเทจนะ นี่เขามา adapt สวยดีสีขาว นี่ การตกแต่งของภายนอกนะฮะ แล้วก็ภายในห้องน้ำเนี่ยก็ยังเป็นโทนเดียวกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันนะฮะ ก็คอนเซปต์การสไตล์การแต่งห้องเขาก็ยังเป็นบูติกอยู่นะครับผม ก็จะเป็นบูติกแบบ โทนสีเดียวกัน แต่ก็ยังคงคอนเซปต์อยู่ก็คือแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็ยังมีกลิ่นอายที่แบบโทนสีเดียวกัน แต่ห้องนี้รู้สึกพื้นที่จะ กว้างหน่อย การตกแต่งโดยที่ใช้เป็นภาพวาดเป็นภาพจีนคอนเซปต์ก็ยังเป็น มีกลิ่นอายแบบจีนๆหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นภาพ paint แต่ห้องนี้จะมีความพิเศษหน่อยก็คือ ห้องนี้จะมีห้อง มีอ่างอาบน้ำด้วย นะฮะก็เผื่อไว้แบบผ่อนคลายในห้อง อาบน้ำเย็นๆ ตีฟองสบู่นิดๆอยู่ในอ่าง โอ้โหความสุข อากาศดีมากนะที่นี่ ไม่งั้นกล้วยไม้ไม่ขึ้นนะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบ สะอาดสะอ้าน สีเหลืองอ่อน สบายตาดูแล้วสบายตา เดี๋ยวเรามาดูกันอีกห้องหนึ่ง ข้างในเป็นยังไงบ้าง อ๋อห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบ ก็ยังเป็นบูติกอยู่แต่ว่ายังมีออกสีสันแบบหวานแหววนะฮะเป็นสีชมพู แล้วก็มีภาพวาดที่แบบ หวานๆมีดอกไม้ ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งห้องครับ ผมว่าห้องนี้น่าสนใจ ไปกัน333บวกกันได้9โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือภายในห้องนะฮะยังมีบันไดขึ้นมาข้างบนด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงห้องนี้ นี่ก็ยังมีแบบเอกลักษณ์ความเป็นจีน พอมีห้องลานแบบนั่งสมาธิก็ตรงนี้ยังมีพื้นที่อีกนะครับ ก็เรียกว่าห้องกว้างขวางมากจริง ก็ห้องนอนก็ต้องบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่จริงๆนะครับอย่างห้องนอนเนี่ย ด้านขวามือก็จะเป็นแบบ แบ่งโซนเลยนะว่านี่เป็นห้องนอนส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำและซึ่งเป็นห้องน้ำที่ เปิดโล่ง นะฮะแล้วก็ที่สำคัญ มีอ่าง จากุชชี่ด้วยนะฮะ อาบน้ำรีแลกซ์เปิดน้ำอุ่นโอ้โห อาบเสร็จปั๊บ เดินมาถึงเตียงได้เลย รู้สึกได้ถึงความผ่อนคลาย คลายมาก เพราะฉะนั้น ผม ขอเลือกห้องนี้นะครับ ไว้สำหรับพักผ่อน ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ
โรงแรมทิวาน่าซิตี้รีสอร์ทมีห้องพักให้บริการถึง 30 ห้อง ที่ถูกโอบล้อมสระว่ายน้ำพร้อมกับการตกแต่งสไตล์จีน สะดุดกับโคมไฟจีนโบราณห้อยระย้า อยู่บริเวณทางเดิน ห้องพักแต่ละห้องมีคอนเซปต์ที่ชัดเจน ตามชื่อของห้องที่เป็นชาชนิดต่างๆ เช่นห้อง Superior จะเป็นธีมผลไม้ประกอบด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ทันสมัย ลงตัวกับสีสันของผนังห้องที่แตกต่างกัน ห้อง Deluxe เป็นธีมดอกไม้ และห้องสูทเป็น white tea ห้องชาขาวที่ใช้โทนสีเรียบง่ายหรูหราอลังการค่ะ
ครับและเรื่องราวของที่ทีวาน่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับไปฟังสาระดีๆจากธนาคารออมสินครับ
เรื่องราวดีๆจากธนาคารออมสิน หากเอ่ยถึงตลาดนัดกลางคืนที่ได้รับความนิยมมากในหมู่นักช็อปต่างชาติ แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นเชียงใหม่ไนท์บาซ่า ตลาดไนท์บาซ่าที่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยไนท์บาซ่านั้นตั้งอยู่บนถนนช้างคลาน ในย่านใจกลางเมืองเชียงใหม่ เชียงใหม่ไนท์บาซ่าเป็นแหล่งรวมสินค้าของฝากของที่ระลึก งานฝีมือหัตถกรรมพื้นเมืองต่างๆรวมไปถึงแหล่งของกินอร่อยๆ มีทั้งแบบแผงลอย เป็นซุ้ม และเป็นร้านถาวรในศูนย์การค้า นอกจากร้านค้าก็ยังมีโรงแรม ร้านอาหาร และห้างสรรพสินค้าให้ช็อปกันกระจาย ไม่มีตลาดที่ใดที่มีบรรยากาศเหมือนกับตลาดแห่งนี้ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งซื้อขายสินค้าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ริมแม่น้ำปิงมีสินค้าหลากหลายให้เลือกสรร และราคาสามารถต่อรองได้ค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเที่ยวที่เชียงใหม่ในบาซ่านั้นจะเริ่มเปิดตั้งแต่เวลาประมาณ 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ โดยตลอด2ฝั่งข้างทางมีร้านรวงให้ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายตลอดระยะทางกว่า 2 กิโลเมตรค่ะ โรงแรมทิวน่าซิตี้รีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ใกล้สะพานนวรัตน์ ตรงข้ามสะพานเหล็กใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายสามารถสอบถามข้อมูลหรือสำรองที่พักได้ที่ 053-302-805 ต่อ 100 หรือเว็บไซต์ tiwana.com ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้เห็นวิวเชียงใหม่ที่แบบว่าอยู่บนยอดดอยเลยโอ้โหอากาศก็ดีดีฮะ วันนี้นะครับผมก็หมดภารกิจแล้วนะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวคุณผู้ชมไปพักก่อนนะครับแต่ผมยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วพรุ่งนี้เราลุยกันต่อครับผมไปเที่ยวเชียงใหม่แน่นอนฮะแต่ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะรายการพักบ้างอะไรบ้างครับผมทุกวันเสาร์อาทิตย์ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนะฮะทางช่อง MV5 นะครับผมก็จะเจอผมได้ครับผมแล้ววันนี้ ผมต้องไปก่อนครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ พบกับ
จิ๊ก เนาวรัตน์
โชกุน สันธพานิช
ในรายการ
พักบ้างอะไรบ้าง
ที่ไหน
พบกับ
จิ๊ก เนาวรัตน์
โชกุน สันธพานิช
ในรายการ
พักบ้างอะไรบ้าง
ที่
MV5
เวลา
4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นครับผม
ทุก
แล้วพบกันนะครับ พบกับ
นวรัตน์จิ๊ก
พบกับ
จิ๊ก เนาวรัตน์
โชกุน สันธพานิช
ในรายการ
พักบ้างอะไรบ้าง
ที่
MV5
เวลา
4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็น
ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์
พบกันนะครับ
จ้า